นี่นะครับ ต้นนี้ผมขึ้นไปแต่งมาแล้วนะครับ ก็จะไว้ ประมาณนี้นะครับ ตอนแรกมันเป็นดอกแบบเต็มกิ่งเลยนะครับ ดอกแบบ เป็นราวเต็มกิ่งเลยผมว่าแต่งออกบ้างนะครับ ก็ ผมว่ามันเกินความจำเป็นมันนะครับเลยต้องแต่งออกนะครับเนี่ย แต่งออกไปก็ เยอะอยู่นะครับ เนี่ย ก็เดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่ยังไม่ได้แต่งนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะแต่ง ให้ดูหนึ่งต้นนะครับแล้วต้นนี้แต่งเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเอาไว้ประมาณนี้พอนะครับ ปกติตอนแรกนี่เต็มเลยนะครับเต็มกิ่งเลย ไม่มีช่องว่างเลยเป็น เต็มราวเลยเดี๋ยวไปดูพาไปดูต้นที่ยังไม่ได้แต่งนะครับ โอเคครับ นี่ครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้แต่งนะครับ แต่ก็ ยังไม่ได้แต่งนะครับตอนนี้ แต่ก็ดอก พอประมาณครับตัวนี้ไม่ได้ดอกเยอะนะครับ ดอกพอประมาณ แล้วต้นนี้ก็กัด เอาไปกิ่งออกเฉยๆนะครับ ไม่ต้องจัดวางตำแหน่งนะครับตัวนี้ผมว่า หรือดอกก็ พอประมาณอยู่นะครับ เอาปลายกิ่งอย่างแบบ อย่างนี้ครับที่มันอยู่ปลายกิ่งมากๆเอาออกนะครับ ก็อาจจะแต่งนิดหน่อยนะครับตัวนี้ เนี่ยอย่างเงี้ยผมก็ออกหมดเลยนะครับ เอาที่มันอยู่ ผมคิดว่านะครับเอาที่มันอยู่ใต้ท้องกิ่ง อย่างนี้นะครับ ฝั่งนี้ แต่งออกไปเลยครับ ผมคิดว่ามันเยอะเกินไปนะครับมันเกินความจำเป็นนะครับต้นนี้ก็กะจะเอาไว้สัก30 ลูก 40 ลูกนะครับถ้าได้ต้นนี้ แต่ว่าดอกนี่ครับเยอะเลยนะครับเกินความจำเป็นครับ อันนี้เป็นรุ่นที่ติด ก่อนนะครับแต่ว่าไม่ได้มาปัดดอกนะครับลูกมันสวยนะ ก็แต่งออกไปเลยครับ เอาไว้เป็นคู่พั่วนะแบบจัดวาง ตำแหน่งเลยนะครับตำแหน่งที่ว่า เราคิดว่าเราจะเอาไว้ลูกตรงนี้ครับ แล้วก็จัด นี่มันปลายจัดแล้วก็ออก นี่ไม่สวยเอาออก นี่โคนนี่ลองเอาไว้อยู่ลองปล่อยไว้ ออก นี่เอาไว้ประมาณนี้ครับ ไว้ประมาณนี้ก่อนสองพวงนี้ก็น่าจะต้องออกไว้ปลายกิ่ง อันนี้มันติดแบบของมันพอดีครับ ติดอยู่ใน ติดไม่เยอะนะครับ อย่างนี้แล้วก็ออกอยู่ปลายกิ่งนะครับ เอาออก ตรงนี้ ดอกที่มัน ไม่สวยนะครับออกเลย ช่อหนึ่งเอาไว้ครับ ประมาณนี้แค่นี้ กลุ่มหนึ่งประมาณนี้ครับพอแล้วนะครับ อันนี้เป็นรุ่น ที่มันติดก่อนนะครับแต่ว่าไม่ได้ สนใจอะไรมันครับเน้นรุ่นดอกเป็นหลักนะครับ ขึ้นไว้แต่งข้างบนครับ ออกเลยนะครับ ผมเอาออกเลยนะอย่างเงี้ย เอาไว้ก็เปลืองเหมือนเปลืองพลังงานนะครับเอาไว้แค่ พอประมาณพอนะครับ เนี่ยมันก็เยอะนะครับเนี่ย เยอะอยู่แล้วอะ ช่วยเขาหน่อยนะครับเนี่ย พวงนั้นก็เยอะนะครับ ไว้ประมาณนี้พอ นี่อยู่ ท้ายเอาออก กิ่งนี้มีน้อยครับเอาไว้ กิ่งไหนน้อยก็ไม่ต้องเอากิ่งไหนน้อยก็ไม่ต้องแต่งครับ อย่างเงี้ยอย่างกิ่งเนี้ยมัน มีสองรุ่นครับ เลือกสักรุ่นหนึ่ง รุ่นเล็กก็ออกไปเลยนะครับ เดี๋ยวรุ่นเล็กเดี๋ยวผมจะออกหมดแล้วครับแต่ตอนนี้ไม่ถนัดครับเดี๋ยวออกทีหลัง เนี่ย อยู่ปลายกิ่งแล้วกิ่งมันเล็กนะครับเอาไว้แค่ประมาณตรงนี้พอเอาไว้กกๆตรงนี้แล้วก็ออกเนี่ยปลายกิ่งอย่างนี้นะครับเอาออกหมดนะครับ นะครับ ผมไม่ถนัดนะครับ เดี๋ยวออกหาอุปกรณ์แป๊บนึงครับ นี่ครับกิ่งเนี่ยดอกเนี้ยออกเลย ดอกอยู่ปลายกิ่งอย่างนี้นะครับเอาออก จริงๆมันต้องแต่งตั้งแต่มะเขือพวงเล็กแล้วนะครับ ผมไม่ได้มาแต่ง เนี่ยต้องแต่งแบบตั้งแต่ระยะนี้แล้วเนี่ย มะเขือพวงเล็กๆเนี่ยนี่มันก็กินพลังงานมาเยอะแล้วนะครับ ต้นหนึ่งจะเอาลูกแค่ เต็มที่ ต้นนี้ครับ30-40 ลูกเต็มที่ละ โอ้ดอกก็มีหลายพันดอกนะครับหลายพัน ตีเป็นหมื่นดอกครับ มันก็เกินความจำเป็นนะครับ ในความคิดผมนะครับผมว่ามันเกินความจำเป็นนะครับ อย่างปีที่แล้วก็แต่งนะครับแต่งออก อย่างนี้นะครับแต่งมากกว่านี้อีกนะครับเอาไว้นิดเดียวเอง แต่มันก็ติดลูกดีนะครับ แต่ปีที่แล้วประสบปัญหาเรื่องใบมานะครับก็ ใบเอาไปกินทักเยอะ ใบไม่อยู่นะครับแต่ก็ พอได้ครับ ไม่เยอะนะครับทุเรียนที่สวน ไม่ได้มีทำเป็นสวนเยอะนะครับ มีแค่ ไว้ทำครับเป็นบ้านสวนเล็กๆนะครับ เรียน10-20 ต้นครับ ผมไม่ได้มาสอนไม่ได้มาอะไรนะครับผมมา ถ่ายเป็น แนวทางนะครับว่าผมทำแบบนี้นะครับไม่ได้เก่งนะครับ ผมก็มือใหม่เหมือนกันครับ แต่ผมมา ถ่ายไว้เก็บไว้ดูด้วยนะครับ ถ่ายลงไว้เก็บไว้ดู ด้วยแล้วก็ เผื่อคนที่ มือใหม่แบบผมก็ได้ศึกษาไปด้วยกันครับ อย่างเงี้ยมันเยอะ อยู่ปลายกิ่งอย่างเงี้ยนะครับ เอาออก เอาออก ถ่ายคนเดียวนะครับไม่ถนัด ข้างบนนะ เต็มเลย นี่ครับดอกอยู่ปลายกิ่งอะไรเงี้ยเอาออกเลยครับ ผมก็ไม่ได้ทำคลิปนานนะครับตั้งแต่ เปิดตัดดอกรุ่นนู้นไปก็ ห่างหายมานานเลยนะครับต้นไม้ไทยเทียไม่ค่อยมีเวลานะครับ อย่างกิ่งนี้ ตรงนี้ครับกิ่งใหญ่มันไม่ค่อยมีเราไปติดปลายอย่างงู้น อย่างนี้เราก็เอาไว้ได้นะครับ เนี่ยเอาไว้ทักพั่วสองพั่ว อันนี้เราก็ตีออก ที่อยู่ปลายกิ่งเราไม่ต้องจำเป็นไม่ต้องเอาไว้นะครับแต่งได้แต่งเลยนะครับ กินพลังงานกินอาหารไปอีกเท่าไหร่นะครับว่ามันจะโต จะเป็นดอก ใหญ่ดอกบาน กว่าจะขึ้นลูกนะครับ กินอาหารไปเยอะนะครับดอกพวกนี้ เอาไว้มันก็เหมือนสูญเสียพลังงาน นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะขึ้นไปแต่งหมดเลยนะครับข้างบนที่มันอยู่ปลายๆกิ่งนะครับ แต่ว่าถ่ายไม่ถนัดนะครับเลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมา แต่งดอกเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็ แต่งเสร็จผมก็จะใส่ปุ๋ยอีกสักทีนะครับใส่ปุ๋ยสูตร15 5 20นะครับใส่อีกสักหนหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลูกขึ้นเกล็ด เดี๋ยวดอกเริ่มบานอะไรผมก็จะมาทำคลิปปัดดอกอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ